ความเสี่ยงที่ 3 คือความเสี่ยงการพัฒนานวัตกรรม มี 4 สาเหตุความเสี่ยงคือ 1. การจัดการระบบนวัตกรรม 2. การจัดการนวัตกรรมธุรกิจ 3. การจัดการนวัตกรรมดิจิทัล 4. การจัดการนวัตกรรมทรัพยากรบุคคล ความเสี่ยงนี้ก็สามารถถูกจัดการให้มีความเสี่ยงที่ลดลงได้ โดยแผนจัดการความเสี่ยงคือ แผนบริหารนวัตกรรม มีกิจกรรมจัดการความเสี่ยงเช่น กิจกรรม Exact Innovation Academy ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีจากฝดท1กิจกรรมพัฒนาธุรกิจใหม่เกี่ยวเนื่อง ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากฝพท กิจกรรมพัฒนาระบบคลังข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากฝดท1หรือโครงการ Reskill Upskill and New Skill ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากฝทบ ความเสี่ยงสุดท้ายก็คือผลการดำเนินงานมี 2 สาเหตุความเสี่ยงคือ 1. การจัดการด้านรายได้ 2. การจัดการด้านต้นทุน ความเสี่ยงนี้ถูกจัดการให้มีความเสี่ยงที่ลดลง โดยแผนจัดการความเสี่ยงคือ แผนบริหารมูลค่าองค์กร มีกิจกรรมจัดการความเสี่ยงเช่น กิจกรรมพัฒนาพื้นที่ในเขตทางพิเศษเชิงพาณิชย์ ตามแผนแม่บทการพัฒนาพื้นที่ในเขตทางพิเศษ แล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากฝพทและฝกส กิจกรรมกำกับดูแลโครงการทางพิเศษ สายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ด้านตะวันตก ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากฝวว กิจกรรมปรับลดค่าใช้จ่าย ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากฝกง หรือกิจกรรมจัดทำขอบเขตของงาน TOR กลางสำหรับงานบำรุงรักษาทาง ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากฝบร เห็นไหม การบริหารความเสี่ยงไม่ได้ยากเลย จริงๆ แล้วการบริหารความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ดำเนินงานตามปกติ ในกระบวนการทำงานของเราอยู่แล้ว และยังเป็นการทำงานบูรณาการกับทุกๆ หน่วยงาน เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกคนในองค์กรตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงไปจนถึงพนักงานทุกคน
เราเข้าใจการบริหารความเสี่ยงขึ้นเยอะเลย ขอบคุณเธอมากเลยนะ และขอเชิญชวนทุกคนในองค์กรร่วมกันบริหารความเสี่ยง เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของกทพให้บรรลุเป้าหมายค่ะ ทุกคนสามารถติดตามเรื่องราวความเสี่ยงต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน YouTube ช่อง Risk Exact Channel และทางเพจ Facebook Risk Management Exact ที่ข้างล่างนี้นะคะ เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุก พร้อมรับรางวัลอีกมากมายด้วยนะ และมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ